คะ มาโรงพยาบาลอีกแล้ว แอดมิดอีกแล้วจ้า รีวิวห้องดีกว่าเนาะ คลายเครียด เปิดห้องเข้ามานะคะ ก็จะพบกับตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ตู้เย็น แล้วก็ซิงค์ล้างจาน ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็คือมีความเหมือนกับห้องที่เคยอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นของที่โรงพยาบาลเตรียมให้พวก body lotion body wash นะคะ มีผ้าเช็ดตัว แล้วก็มีที่อาบน้ำ ถัดเข้ามาจะเป็นโซฟานะคะ ให้ญาติคนไข้นอนเฝ้า แต่ว่าเคสนี้งดเฝ้านะคะ ปลายเตียงจะเป็นเคาน์เตอร์ มีทีวี มีไมโครเวฟ มีกระติกน้ำร้อนนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นเตียงคนไข้นะ แล้วก็จะมีโต๊ะทานอาหาร ตรงนี้ไว้ตากผ้านะคะ นี่คือระเบียงนอกห้อง จะสังเกตว่าวิวสวยมากค่ะ เห็นทะเลเลยนะคะ ก็ขอเล่านิดนึงแล้วกันนะคะว่าเหตุผลที่ต้องมาแอดมิดที่โรงพยาบาลเนี่ย เพราะอะไรก็คือเมื่อวานนะคะไปฉีดวัคซีนมาเนาะของ แอสตราเซเนกา นะคะ ไม่มีอาการอะไรเลย พอตกดึกเป็นไข้หนาวสั่น จนถึงประมาณบ่ายสามของวันนี้อะค่ะ ก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ก็เลยต้องมาโรงพยาบาล พอมาถึงวัดไข้ได้ สามสิบเก้าจุดเก้า องศา ก็คือไข้สูงมาก คุณหมอก็เลยให้นอนดูอาการหนึ่งคืนนะคะ รับน้ำเกลือไปสักหนึ่งกระปุก ก็อาการนะคะก็จะมีปวดหัวค่อนข้างรุนแรงนะคะ ปวดเมื่อยตัวแล้วก็แน่นหน้าอกด้วย คิดว่าน่าจะไม่ใช่สัญญาณที่ดีแล้วนะคะ ก็เลยรีบมาตรวจที่โรงพยาบาล ก็ได้ตรวจโควิดไปด้วยเลยอีกแล้วนะคะ แหย่จมูกอีกแล้ว แต่ครั้งนี้จะบอกว่าเจ็บมากๆ เจ็บมากจริงๆค่ะ แหย่จมูก เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีเนาะว่าจะเป็นยังไงพรุ่งนี้ อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ ก็จะหน้าแย่มากแบบนี้เลย ก็ไข้ไม่มีแล้วนะ คิดว่าน่าจะได้กลับบ้านแล้วแหละวันเนี้ย มื้อเช้าของเรานะคะ ก็จะมีข้าวต้มแล้วก็นม มื้อเที่ยงนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ อันนี้ก็คือน้ำก๋วยเตี๋ยวนะ มีอาหารว่างมาเสิร์ฟด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเรียกว่าโดรายากิหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ส่วนนี้ก็คือน้ำใบเตยนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ แชวบแต่งหน้าเรียบร้อยนะคะ คือเหมือนกับพร้อมกลับบ้านมาก แต่ว่าได้กลับช่วงบ่ายนะ คุณหมอมาเยี่ยมแล้วก็สรุปให้ฟังว่าเป็นผลข้างเคียงนะคะ จากการฉีดวัคซีนนะ ไม่ใช่อาการแพ้วัคซีน เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะรับเข็มสองได้ แต่ต้องให้แจ้งนะคะว่ามีผลข้างเคียงยังไงบ้าง ของว่างนะคะที่คุณสามีซื้อไว้ให้นะ ทอฟฟี่เค้กนะคะ นี่หน้าตาน่าทานมากๆเลย ทอฟฟี่เค้กไปด้วยแล้วก็ชมวิวทะเลไป พลางๆ แก้เหงา ถอดสายน้ำเกลือแล้วค่ะ พร้อมกลับบ้านมาตอนนี้ก็คือรอเคลมประกันนะคะ ประมาณสองชั่วโมงก็จะได้กลับแล้วนะ